กัดไกลครับตัวนี้ โอ้กัดโน้นเลยนะครับผม ช่อนลำห้วยนะครับผม ตีล็อกข้างแล้วนะครับผมนี่ครับใส่สวยๆเลยดำๆเลยครับผม ช่อนลำห้วยก็ใช้เป็น <coughs> เด็กตกปลาลายนะครับผม ต้องใช้เป็นเด็กตกปลาลายนะครับผมนี่ครับเพราะว่ามัน หลุดยากนะครับผมเบ็ดมันแหวง หน้ามันกว้างนะครับผมเบ็ดหน้ามันกว้างนะครับผม นี่ครับ ถ้าเป็นปลาช่อนตัวใหญ่ๆก็เด็กตกปลาลายครับผมแน่นอนกว่าครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับตัวนี้ใช้เด็กตกปลาลายสีแดงนะครับผม สุดยอดมากๆครับปลาช่อนลำห้วยนะครับผมฝากผลงานด้วยครับ